2 ปีที่แล้วไม่มีใครรู้จักผมไม่มีช่องเลยที่เมืองไทย ตอนนี้มี 300,000 คนตามผมใน Facebook ใน TikTok เรามีลูกค้าด้วย แล้วยอดลูกค้าก็เพิ่ม 80 ล้านบาทภายใน 6 เดือน เขาทำได้ยังไง เราทำได้ยังไง ในวิดีโอนี้เราจะเฉลยหมดทุกอย่างเลย ถ้าวันนี้คุณกำลังคิดว่า เฮ้ย เราเป็นเจ้าของธุรกิจ เราอยากจะโตกิจการ เราจะเริ่มยังไง ผมจะเฉลยทุกอย่างเวลาเราเริ่มจากศูนย์เลยนะ ผมไม่เคยเฉลยตรงนี้ เลยเซฟวิดีโอนี้ไว้ มีคำถามอะไรก็ถามมาเรื่อยๆ เราจะทำวิดีโอสั้นตอบคุณด้วยวิดีโอยาวตอบคุณด้วย โอเค 2 ปีเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจาก 2 ปี ใช่ 2 ปีเราเปิดช่อง แต่ว่าเกมมันเริ่มก่อน 2 ปี ผมจะเล่าให้คุณฟัง ผมมีลูกค้าจาก 18 ประเทศอยู่แล้วนะ ตอนนี้ผมอยู่ออสเตรเลีย เดิมทีอ่ะผมไม่ได้เคยปิดการขายเลย เราอยู่ใน IT เราชนะแชมป์ระดับโลกในคศ 2019 ที่แคนาดาเป็นคนไทยคนแรก แล้วหลังจากนั้นเราตั้งตัวได้ แล้วเราก็อยากจะตอบแทนให้สังคมที่เมืองไทยใช่ไหมเราก็คิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไง เราจะเปิดตลาดใหม่ยังไง เราไม่กล้า เลยวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะแชร์นะ ผมทำคอนเทนต์อยู่แล้วนะ ผมมีคอนเทนต์ทำอยู่แล้วต่างประเทศ เราก็คุยเรื่องงานเราต่างประเทศ บังเอิญมีคนมาเห็นเราผ่านคอนเทนต์ เห็นว่าเราอ่ะช่วยองค์กรใช่ไหมเวลาเขามีฐานข้อมูลอ่ะโทรออกไปหาลูกค้ายังไง แล้วก็ปิดยอดเข้ามาอีกได้ยังไงเขาก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้น่าสนใจมากเลย มาช่วยเราได้ไหม อันนี้คือนานมากแล้ว อันนี้ประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะ ก่อนที่เราจะเปิดช่อง 2 ปีอ่ะ2ปีก่อนอันนั้นอ่ะเราทำคอนเทนต์ใช่ไหมแล้วก็มีคนมาหาเรา แล้วเขาก็เห็นว่าเออว่ะเฮ้ยมาช่วยเราได้ไหมเราก็ไม่กล้าตอนแรกเพราะเราก็กลัวๆนิดหนึ่งใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรเราก็ช่วย แล้วเขาก็ทำยอดได้ แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันสุดยอดเลย มา co กันไหมเราก็เลยเห็นโอกาสตรงนั้นเลยว่าเรามา co กันดีกว่าทำไมผมแชร์ตรงนี้ครับ ถ้าผมไม่ได้ทำคอนเทนต์วันนั้นน่ะจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะไม่เห็นเราเห็นไหมเลยวันนี้ถ้าคุณทำกิจการ คุณไม่ได้ทำคอนเทนต์อยู่นะ คุณเสียโอกาสไปเยอะ แล้วสุดท้ายในวิดีโอเนี่ยผมจะสรุปให้คุณเลยนะ ว่าคุณควรจะทำอะไรบ้าง เลยอย่าลืมดูถึงสุดท้ายนะ ผมจะให้คุณดูวิดีโอหนึ่งด้วยว่าตอนนี้ผมทำเป็นแบบไหนแล้ว กิจการเราโตแค่ไหนแล้วอ่ะเรามาดูต่อครับ เวลาเราเริ่มแล้วใช่ไหมตอนนี้เราก็ไม่มีความมั่นใจเราก็กลัวๆนิดหนึ่งใช่ไหมแล้วผมก็เลยทำอะไรผมก็ collaborate กับเขาคนที่ทักมาเราช่วยเขาแล้ว เรามา co กัน อันนี้คือ step ที่ 2 นะ เรามา collaborate step แรกเราทำคอนเทนต์อยู่แล้ว เวลาเราจะเจาะตลาดเมืองไทยอ่ะใหม่ๆเลยอ่ะเรามา collaborate เราอยากให้คุณตรงนี้ครับ ถ้าคุณจะเปิดตลาดใหม่ คุณจะเจาะตลาดใหม่ บางทีคุณดูว่าเฮ้ยเราไปหาคนแล้ว co กับเขาได้ไหมเราก็เหมือนกันเราไป co ด้านไหนผมจะให้คุณดูนะเขามีประสบการณ์ เรามีทักษะเรามา co กัน เวลาเรามา co กันใช่ไหมเขาเอากลุ่มลูกค้าเขามาหาเรา เราก็เลยช่วยเขา เวลาทำไปแบบนี้กิจการมันก็เริ่มโต ลูกค้าก็เริ่มมีผลลัพธ์เยอะ แล้วก็เราทำยังไงครับ เราเน้นเป็น private consult เลยผ่าน Zoom นะ เพราะเราอยู่ออสเตรเลียเขาอยู่เมืองไทย ลูกค้าอยู่เมืองไทยก็มาผ่าน Zoom ใช่ไหมตรงนี้ผมอยากจะให้คุณคิดตรงนี้ เวลาเราเปิดช่องตรงนี้เราทำอะไรครับ เราไป co กับคนอื่นใช่ไหมใช่แบ่งกันมีรายได้มาเราก็แบ่งกัน แต่ว่าเราก็ได้อะไรครับ เราได้ประสบการณ์ เห็นภาพไหมเวลาเราทำ private consult เราปรึกษาให้กิจการโตยังไงทำยังไง วางตำแหน่งยังไงทำข้อเสนอยังไง ปิดการขายยังไง เราให้ดูหมดเลยมาจากประสบการณ์เราที่เราช่วยมาแล้ว 18 ประเทศ ตรงนี้เวลาเราเริ่มทำตรงนี้ไปเเยอะๆ เกิดอะไรขึ้นครับ ผมเริ่มนะมีความมั่นใจมากขึ้น ลูกค้าก็เริ่มได้ผลลัพธ์ ตอนนี้เราบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันก็ดีนะ เรามาลองจัดอีเวนต์กันอีเวนต์คือที่เมืองไทยที่ไหนครับโรงแรม 5 ดาวใช่ไหมเราก็เลยเรียกทุกคนมาว่าโอเค เราช่วยคุณแล้วใช่ไหมมาเจอกันที่โรงแรมที่เมืองไทยเรามาจัดอีเวนต์ใช่ไหมเราก็ช่วยเขาต่อ ผมกำลังทำอะไรครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดช่องนะ ผมอยากบอกเลยอันนี้คือก่อนเราเปิดช่อง เรากำลังหาประสบการณ์ใน market ใหม่ก็คือเมืองไทย เวลาเราทำตรงนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นผมจะให้คุณดู ผมเริ่มทำ private consult มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น หลังเราจัดอีเวนต์เสร็จเราก็มี private consult คุณจะถามว่าทำไมเราทำนี้เยอะๆ เพราะว่าอะไรครับจำไว้นะ ผมยังไม่อยู่เมืองไทยนะ ผมอยู่ต่างประเทศออสเตรเลีย เรากำลังหาประสบการณ์อยู่ เวลาเราทำ1ต่อ1เราทำ private consult ล่ะให้องค์กรนะให้เจ้าของธุรกิจอ่ะเขาก็โต เราก็โต เราเข้าใจว่าปัญหาลึกๆเขาคือใคร เวลาเราทำมาเยอะๆๆๆเราเห็นว่ามันมี pattern คนนี้ก็มีปัญหา คนนี้ก็มีปัญหา คนนี้ก็ปัญหาคล้ายๆกัน เราบอกเออว่ะเราแก้ได้ เวลาเราทำตรงนี้เสร็จใช่ไหมทำไปทำมาผมทำมาประมาณปีกว่าๆนะทำมาเกือบ 20 อุตสาหกรรมเลยนะ เราช่วยมาเกือบ 20 อุตสาหกรรม ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ความมั่นใจเราพุ่งเลย โอ้ ลูกค้าก็มีผลลัพธ์ลูกค้าก็มี ผมก็เก็บรีวิวมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้เราบอกว่าโอเคทำมาแล้ว 2 ปีเต็มๆ เราก็ช่วยคนแล้วคนก็มีแล้ว ตอนนี้เราก็อยากจะสร้างตัวตนเราใน market เมืองไทย ตอนนี้ยังไม่มีช่องนะ เรากำลังทำทุกอย่างนะ private หมด ไม่มีใครรู้จักเรา มีแค่ 3 4 5 คนประมาณ 20 อุตสาหกรรมอะทำไปเรื่อยๆใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็ตัดสินใจว่าเราจะเปิดช่อง ตอนนี้เวลาเราเปิดช่องใช่ไหมผมเปิดผ่าน TikTok แล้ว Facebook เปิดอย่างเดียวนะ ผมมุ่งเน้นเลยว่าเราจะทำช่อง เราจะให้เต็มที่เราไม่มีอะไรขายเราให้เต็มที่ ผมทำปีหนึ่งเต็มๆเลยนะ ในปีหนึ่งเต็มๆอ่ะช่องมันโต 100,000 คนต่อช่องเลยนะ ต่อ Facebook ด้วยต่อ TikTok ด้วย 100,000 คนช่องนี้พุ่งเลยอ่ะภายในปีหนึ่งเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็เห็นว่า เอ้ย มันก็โอเคมากเลยนะ เราก็ให้ไปให้ไป ตอนนี้คนเริ่มทักเข้ามา คนเริ่มทักเข้ามาว่ามีคอร์สออนไลน์ไหมผมบอกว่ายังไม่เปิด เราทำอะไรครับ เราไม่เปิดคอร์สออนไลน์ ผมบอกเขาว่าถ้ามีปัญหาอะไรใช่ไหมคุณเขียนมาในไลน์เขาก็เริ่มเขียนมาในไลน์เป็นแชทแล้วเราก็ตอบทุกคนเลย เราตอบทุกคนที่เขียนมาในไลน์นะ แล้วก็เราก็ทำวิดีโอช่วยเหลือเขาด้วย เวลาเราทำตรงนี้อ่ะเราทำคอนเทนต์เขาทักเข้ามา เราเริ่มสร้าง trust แล้วเราเริ่มสร้างความสัมพันธ์กับ Market แล้ว ตอนนี้คนก็รู้จักเรา เราก็รู้จักเขา ผมทำแบบนี้มาปีหนึ่งเต็มๆ คนก็เริ่มถามมาว่าสอนได้ไหมวิชาการวางตำแหน่งเป็นพรีเมียมยังไง เราก็บอกว่าดูวิดีโอเราทุกอย่าง ผมทำแบบนี้ปีหนึ่งเต็มๆนะ ตอนนั้นยังไม่มีช่อง YouTube ด้วย แล้วก็หลังจากนั้นหลังปีหนึ่งผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เราสอนดีกว่า ผมก็เลยเปิดเป็นการอบรมเป็น mentorship ออนไลน์ อันนี้ไม่ใช่เป็นคอร์สนะ ไม่ได้ว่าไปดูเองทำเอง เราเปิดอะไรครับ เราเปิดเป็นอบรมสอนสดผ่านซูมเลย ถึงวันนี้เรายังทำตรงนี้เลยทำมาแล้วประมาณปีหนึ่งตรงนี้ เลย ถ้าวันนี้คุณบอกว่า เอ้ย เราอยากจะปิดการขายพรีเมียมเป็น เราอยากจะเพิ่มธุรกิจเป็น เราอยากจะหาลูกค้าเป็นนี่ตรงนี้เลยที่เรา train เราตรงนี้เรามี framework เราเรียกว่า Premium Client System ระบบคุมเกมพรีเมียมที่ประเทศไทยมี 3 อย่าง 1 เราเรียกว่า position วิธีวางตำแหน่ง 2 เราเรียกว่าวิธีทำข้อเสนอที่ดึงดูดกลุ่มลูกค้ามาบอกว่าเออว่ะใช่เลยตรงนี้เราต้องการ 3 วิธีคุยกับลูกค้าเพื่อตัดสินใจและปิดการขายได้ ถ้าคุณสนใจด้านนี้ก็ทักเข้ามาในไลน์นะเราก็ทำนี่มาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วตรงนี้ผมสอนสดหมดทุกอย่าง แล้วเวลาเราทำตรงนี้ใช่ไหมเราทำไปเรื่อยๆ อันนี้ผมแชร์ลึกมากนะ ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้เดี๋ยวผมจะสรุปให้ เวลาเราทำตรงนี้ใช่ไหมผมมุ่งเน้นอย่างหนึ่ง customer success เราบอกว่าทุกอย่างที่เราจะทำใช่ไหมเราจะมุ่งเน้นให้ลูกค้ามีประสบความสำเร็จ ลูกค้าเราลูกศิษย์เราให้มีประสบความสำเร็จ เรามุ่งเน้นตรงนั้นอย่างเดียวเลย แล้วเราก็ทำสอนสดมีใครถามคำถาม เราตอบหมดทุกคำถาม แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ 6 เดือนผ่านมา ผมก็เริ่มเก็บรีวิวรีวิวเราเก็บรีวิวมาเรื่อยๆเราช่วยเขาก่อนให้เขาผลลัพธ์ก่อนเราขอรีวิวด้วยรีวิวทุกอย่างอยู่บน YouTube ถ้าคุณไปดูใช่ไหมคุณจะเห็นเลยนะ ลูกค้าผมอ่ะ80 ล้านบาทยอดเขาเพิ่มให้ตัวเองนะ ภายใน 6 เดือน ตรงนี้เลยอ่ะเราเริ่มชนะเกมละเห็นภาพไหมก่อนเราเปิดช่องเราไปหาประสบการณ์ หลังจากนั้นเราเปิดช่องเปิดช่องเสร็จเราให้ value ให้ value เสร็จเราเริ่มให้ผลลัพธ์เยอะๆจากโปรแกรม เวลาผมทำนี่ไปเรื่อยๆ ถึงวันนี้เรายัง train อยู่ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ คุณไป search บน Google เลยนะตอนนี้ ปิดการขายพรีเมียม คุณจะเห็นผมนี่เต็มหน้าจอเลย ไปตอนนี้เลยไปเปิด Google มาเขียนเลยปิดการขายพรีเมียม คนจะเห็น DevSethi เลยวันนี้ถ้าผมจะบอกคุณนะคิดถึงพรีเมียมใช่ไหมคิดถึง DevSethi ผมนี่เองใช่ไหมเลยถ้าคุณมีว่าเฮ้ยเราอยากจะเพิ่มราคา เราไม่แน่ใจจะคุยราคายังไง เราจะวางตำแหน่งยังไง คู่แข่งมันเยอะมากเลยเปรียบเทียบกับเราเรื่องราคาไม่ต้องเป็นห่วงคือพรีเมียมครับ ถ้าไปพรีเมียมอะคู่แข่งมันน้อย แล้วคุณจะได้ราคาคุณด้วย หลังจากนั้นเวลาทำอะไรครับ ตอนนี้เวลาเริ่ม Google เริ่มมีชื่อผมแล้วใช่ไหมแล้วมาจากไหน อันนี้ไม่ได้ยิง ad นะ อันนี้ทำคอนเทนต์อย่างเดียวเลย ตอนนี้คนก็เริ่ม search หาผม ผมก็เริ่มได้ corporate training ไป ต่างองค์กรเข้ามาเฮ้ยมา train ที่บริษัทได้ไหมปรับ mindset ทีมได้ไหมขอดูเทคนิคได้ไหมเพิ่มยอดขายได้ไหมเราก็เริ่มทำ training เยอะๆเยอะๆเยอะๆในองค์กรเลย แล้วก็บางทีอ่ะเขาต้องการเป็นวิทยากรไปเป็น speaker วันก่อนผมก็ไปเขาใหญ่มา เราก็ไปเป็น speaker เขาก็จ้างเราไปใช่ไหมเลยแบบนี้เราก็เริ่มโตหลายที่เลย เห็นภาพไหมถึงวันนี้เรายังไม่หยุดเราทำคอนเทนต์ทุกวันนะ คุณจะเห็นคอนเทนต์เราออก Facebook TikTok เป็นคอนเทนต์ใหม่ YouTube ผมออกสัปดาห์ละ 3 ครั้ง จันทร์พุธศุกร์ใช่ไหมเลยวิดีโอเนี้ยก็ออกวันนี้ใช่ไหมที่คุณดู เลยถ้าคุณมีคำถามว่าเอ้ยเราทำยังไง เดี๋ยวผมจะสรุปผมทำ3อย่างนะที่ฟังมาตรงนี้มี 3 อย่าง อย่างแรกเลยนะ ถ้าคุณจะทำอะไรวันนี้ใช่ไหมขอให้มี awareness ก่อนมี awareness awareness หมายความว่าถ้าไม่มีใครรู้จักคุณอ่ะไม่มีประโยชน์ คุณต้องทำคอนเทนต์หรือว่าไป co กับใคร ยิง ad ก็ได้ ให้คนรู้จักคุณมากขึ้น เวลาคนรู้จักคุณมากขึ้นที่ 2 จะเกิดขึ้นครับ รู้จักคุณไม่พอ คุณต้องให้ value ผมทำเป็นคอนเทนต์เยอะๆ แบบเอาไปใช้ได้เลยอ่ะ คุณเอาไปใช้ อันนี้สร้างอะไรครับกำลังสร้าง trust ที่ 3 จะเกิดขึ้น เราเล่นเกม trust ถ้าคุณจะเล่นเกมปิดการขายพรีเมียมให้มากที่สุด เก่งที่สุด ดีกว่าทุกคนที่สุด เราต้องทำ3อย่างนี้ ผมทำแบบนี้มา เลยวันนี้เราก็แชร์จากคุณใช่ไหมที่เราแชร์ตรงนี้ทำไมครับ ผมอยากให้คุณสำเร็จด้วย เลยตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณดูวิดีโอหนึ่งนะ ว่าเราเป็นใครมาจากไหนแล้วเราเติบโตได้ยังไงตอนนี้ เลยถ้าคุณมีคำถามคอมเมนต์ด้านล่าง ดูวิดีโอจากนี้เลยนะครับ ประมาณแค่ 60 วิเอง ขอให้คุณโชคดีครับ ผมชื่อ DevSethi ครับสวัสดีครับ คุณคือ commander นี่คือเกมของคุณ คุมให้ได้แล้วชนะตลอดไป